จะเรียกรถเข้ารับพัสดุ จาก KEX หรือ Kerry เก่าเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับ มาดูวิธีการทำกัน ขั้นแรกเลยให้เราเข้าที่เว็บไซต์ ts.kex-express.com/ts/home เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ พอเข้ามาในเว็บนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อย ตรงนี้ผมไม่ได้รีวิวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าสู่ระบบกัน เข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บ ก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบกดยอมรับ หลังจากที่เราเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เรามองทางฝั่งซ้าย ก็คือเราจะส่งพัสดุกันนั่นเองนะครับ เราก็มาส่งกันตรงนี้ครับ ส่งทันที ส่งทันทีตรงนี้ค่า default มันจะเป็นส่งพัสดุ แต่ในที่นี้ ผมจะส่งแบบส่งพัสดุหลายชิ้น วิธีการทำก็ เริ่มต้นเลยเราต้องมาคีย์ที่อยู่ของผู้ส่งก่อน นี่นะครับ ผมก็คีย์ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่มีก็บันทึกไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ไปเพิ่มที่อยู่ให้เรียบร้อย อย่างเงี้ยครับ เพิ่มที่อยู่ให้เรียบร้อยแล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้ที่อยู่ไหนเป็นผู้ส่ง ผู้รับก็สามารถบันทึกได้นะครับ ผู้รับเราก็บันทึกได้ สมมติในกรณีที่เราอยากจะส่ง ซ้ำสองก็มาเพิ่มผู้รับตรงนี้เข้าไป นะครับ ก็มีผู้ส่ง เราสามารถบันทึกเข้าไปได้นะครับ หลังจากที่บันทึกข้อมูลผู้ส่งเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกข้อมูลผู้ส่งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตรงนี้เราก็มาเลือกตรงนี้ครับว่า เรียกรถเข้ารับ เราก็มาดูเวลากันนะครับ ตรงนี้เวลาเนาะ เวลาก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ละครับ เป็นวันที่3แล้ว เพราะวันนี้เป็นวันที่2ก็คือเราสังเกตดูได้นะครับว่าเขาจะรับวันนี้ไหมก็ถ้าเราอยากจะให้เขาเข้ารับวันนี้ เราจะต้องเรียกก่อนบ่าย 1บ่าย 2อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ บางทีเขาก็ไม่มา อย่างนี้นะครับ วันนี้มันเลยบ่ายโมงกว่าไปละบ่ายโมงไปแล้ว ผมก็จะต้องส่งเป็นวันที่3มีนาแล้ว นะครับ ในก็เลือกเวลาได้ พรุ่งนี้3มีนาเห็นไหมก็2มีนาเราเลือกไม่ได้ละ เราจะต้องเลือกเป็น3มีนา เลือกเวลาเอานะครับว่าเลือกเวลาเอา อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ข้อมูลในการออกใบเสร็จก็คือที่เรา บันทึกเอาไว้เมื่อข้างต้นนะครับ ข้างบนนู้นเนาะ เสร็จแล้วยังไงครับ เราจะส่งทีละเยอะๆ ผมไม่ได้รีวิวการส่งทีละ1ชิ้นนะครับ ถ้าใครส่งทีละ1ชิ้นคีย์เอาก็ได้ แต่อันนี้ต้องการจะรีวิว ส่งแบบทีละเยอะๆเลย ขั้นแรกเลยให้เรามองหาตรงนี้ครับ คำว่านำเข้า แล้วเราให้เรา ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ดาวน์โหลดแบบฟอร์มไปไว้ที่เครื่อง ในที่นี้ผมก็ดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดตัวนี้กันขึ้นมาชื่อ KEX Import Template ผมดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เปิด ตัว ที่เราดาวน์โหลดมา หน้าตาที่ดาวน์โหลดมามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ไม่ต้องไปลบเขานะครับเขาบอกว่าตรงสีฟ้าห้ามลบเราก็ไม่ต้องไปลบอะไรเขาก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาดูตรงส่วนใต้สีเหลืองลงมา ตรงนี้ก็กรอกชื่อผู้รับไป แล้วก็กรอก เบอร์โทรผู้รับแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์รหัสไปรษณีย์นี่สำคัญมากนะครับคือเน้นๆเลยก็คือมีเบอร์โทรกับรหัสไปรษณีย์รหัสไปรษณีย์เนี่ย มันจะบ่งบอกถึงที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด แล้วตรงนี้ก็เป็น เก็บเงินปลายทางตรงนี้ผมไม่ได้รีวิวนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ครับตรงน้ำหนักเราต้องใส่น้ำหนักเราต้องเอาสินค้าของเราไปชั่งน้ำหนักดูก่อน แล้วก็วัดกว้างน้ำหนักนี่เป็นกิโลนะครับ แล้วก็วัดกว้างที่เป็นเซนติเมตรยาวเป็นเซนติเมตรสูงเป็นเซนติเมตรแล้วเราก็ ใส่ remark ตรงนี้หน่อยว่าสินค้าที่เราส่งเนี่ยมันเป็นอะไร นะครับใส่เสร็จแล้วก็ ref 1 ref 2เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยไม่ใส่ก็ได้ ref 1เขาในตัวอย่างเขาก็เป็นใบสั่งซื้อของลูกค้าเราแล้วก็อันนี้ก็เป็น PO ของลูกค้าเรา อันนี้เป็นชื่อผู้ส่งในกรณีที่ผู้ส่งมีหลายคนก็อาจจะให้ใส่ชื่อผู้ส่งตรงนี้เข้าไปได้ ตรงนี้ก็คือจริงๆว่างได้นะครับ ก็ใส่แค่น้ำหนักแล้วก็กว้างคูณยาวคูณสูง สำคัญเลยนะครับว่าชื่อเบอร์โทร รหัสไปรษณีย์แล้วก็น้ำหนักกว้างคูณยาวคูณสูงหลังจากที่เราได้ไฟล์เรียบร้อยแล้วเราก็เซฟไว้หน่อยนะครับแล้วก็ปิดไป เสร็จเรากลับไปที่ แอป Kerry ตรงนี้เห็นไหมครับที่เขาบอกว่านำเข้าคราวนี้เราจะมาอัปโหลดไฟล์เมื่อสักครู่นี้เข้าไปแล้วเราก็กดตรงนี้ครับ อัปโหลดไฟล์ Excel กดตรงเครื่องหมายบวก เลือกไปที่ไฟล์ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ คลิก Import Template Open ข้อมูลสูงสุด1,000 แถวเห็นไหมครับว่าสามารถ รองรับ ผู้รับสินค้าได้ถึง 1,000 รายการเลย ผมตอบตกลง เขาก็จะบอกว่าอัปโหลดสำเร็จแล้ว2รายการ ข้อผิดพลาดในการอัปโหลด0ก็คือไม่มีนั่นเอง ก็ตอนนี้ผมอัปโหลดไปแล้ว2รายการ ก็จะมีนายคนนี้กับนางคนนี้ แล้วมันก็จะประเมินราคาให้เราตรง COD นี่ผมไม่ได้รีวิวนะครับ ก็มาดูการประเมินราคา ตรงนี้เขาก็จะประเมินราคาไว้ว่าคนเนี้ยเสีย117 บาท ส่วนใครอยากจะยังไม่ต้องทำตรงนี้ก็จะประมาณราคาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผมไม่ได้ back ไปดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะงงเปล่าๆก็คลิกก็ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะให้ใส่ น้ำหนักแล้วก็กว้างคูณยาวคูณสูงแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้เราว่าไอ้สินค้าเราชนิดนั้นน่ะ มันจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ตรงนี้ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือหนัก 8.5 กิโลกรัมกว้าง 26 ยาว 29 แล้วก็สูง 27 เซนติเมตรนะครับเขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วบางครั้งเว็บมันก็เออหน่อยนะบางทีพอให้คำนวณเนี่ยบางทีเงินก็ไม่คำนวณ ก็ลองดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า มันคำนวณให้เราไหมส่วนถ้าเราอยากเข้าไปแก้ใช่ไหมครับเราก็กดเข้าไปตรง รูปดินสอนี้กดเข้าไปแล้วเราก็ไปแก้รายละเอียด ว่าชำระโดยใครอะไรยังไง นี่เห็นไหมครับก็ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับเท่านี้เองไม่มีอะไรแล้วก็จากที่ผมดู มันไม่สามารถใส่จำนวนได้ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำพวกนี้เป็น2รายการเช่นมันมี2กล่องใช่ไหมครับเราก็ทำตรงนี้ เป็น2รายการอย่างเนี้ยผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าคนคนนี้เขาสั่งสินค้า2กล่อง เราก็ใส่คนนี้ซ้ำเข้าไปเป็น2รายการเพื่อให้มันพิมพ์รายการออกมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ ถ้าทำเป็นกล่องที่2ก็ ทำซ้ำใส่ชื่อเบอร์โทรทำซ้ำนั่นเองทำซ้ำเข้าไปอีก1กล่อง มันก็จะเป็น2รายการ ก็คือหมายความว่าเท่าที่ผมสังเกตนะครับจากเว็บเนี่ยก็หมายความว่า สินค้าถ้าเป็นชนิดเดียวกันก็ตามเราต้องทำ2ครั้ง เนาะมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ทำให้ใส่ระบุจำนวนเข้าไปว่าจำนวน2กล่อง3กล่อง4กล่องจะได้ไม่ต้องมานั่งทำซ้ำๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่ามันคีย์ลง Excel ตรงนี้ ไม่ได้ยากอะไรนะครับมันคีย์ลง Excel แค่นั้นเองครับหลังจากที่เรา ใส่รายการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วมันก็รวมเงินให้เราตรงนี้เราก็ตอบยอมรับหน่อยหรือจะบันทึกที่อยู่เอาไว้ก็กดบันทึกได้นะครับตรงนี้ก็รวมเป็นเงิน234 บาทแล้วเราก็กดยืนยันจำไว้นะครับถ้ากดยืนยันนี่คือยืนยันเลย กดยืนยันปุ๊บยืนยันทันทีนะครับไม่มีถามอะไรนะครับยืนยันก็คือหมายถึงว่าเรายืนยันที่เราจะส่งของ2รายการนี้ทันทีเลย นะครับหลังจากที่เรายืนยันเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าไปอยู่ตรงนี้ครับ เข้าไปอยู่ที่รายการของฉันตรงนี้นะครับมันจะโผล่ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกรถเข้ารับ นี่รายการที่เรา บันทึกมันจะโผล่2รายการตรงนี้เลย เห็นไหมครับก็จะมีหมายเลข Booking หมายเลขอะไรตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้แล้วก็จะมีเบอร์โทรของผู้ที่จะเข้ารับเรียบร้อยสมมุติว่าถ้าเราจะช่วยเขาหน่อยเราก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ออกมาได้ พิมพ์ใบแปะกล่องออกมาได้ นะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับหลังจากที่กด เขาเรียกอะไรนะกด จองรถเข้ารับ เสร็จปุ๊บหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะเข้ามามันจะเป็นแบบนี้ครับ waiting for driver to confirm จะเป็น2รายการนะครับพอดีรายการนี้ผมยกเลิกมันไม่สามารถยกเลิกได้นะครับต้องให้ทางผู้มารับสินค้าเป็นผู้ยกเลิก ตอนที่เรา book รายการเนี่ยมันจะขึ้น waiting for driver to confirm เราก็รอ คน รับของนะครับเขาโทรมาหาเราเพื่อ confirm ว่าเขาจะเข้ามารับแล้วในช่วงวันที่2 9โมงถึง11โมงอาจจะ late หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เจรจาตกลงเอากันกับ ผู้รับสินค้าเอานะครับ หลังจากที่ confirm รายการว่าเรา book รายการเรียบร้อยแล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาอย่างนี้ พอหลังจากที่เขามารับสินค้าไปแล้วจาก หน้าบริษัทเราหรือจากหน้าบ้านเราเรียบร้อยมันก็จะขึ้น pick up successful ก็คือหมายถึงว่าเขารับสินค้าจากเราไปเรียบร้อยนั่นเอง แล้วเขาก็กลับไปที่คลังเขาแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเขากลับไปที่คลังเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีคนโทรมาหาเราว่าให้เราโอนเงินไปยังเลขที่บัญชีอะไร เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับมันก็เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ เขามารับสินค้าจากเราไป พอเขารับสินค้าไปแล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็โอนเงินให้เขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เราโอนเงินให้เขาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาดูตรงนี้ครับเราก็มาดูรายการของฉัน แล้วก็เรียกรถเขารับ ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปหมดละแต่มันจะค้างอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจครับระบบมันไม่ค่อยดีครับลบก็ไม่ได้ด้วย ลบก็ไม่ได้ด้วยทั้งที่เราก็จ่ายเงินอะไรเข้าไปเรียบร้อยหมดทุกสิ่งอย่างแล้ว ก็ตรงนี้มันก็จะหายไป แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับเรามาตามพัสดุของเรากันก็เข้าที่พัสดุของฉันตรงนี้ รอสักครู่มันก็จะมีรายการที่เราส่งไปเขาบอกว่ากำหนดส่งวันที่3มีนา เราก็เอาเลขตรงนี้ครับ ส่งให้กับผู้รับปลายทางได้นี่เราคลิก Copy ก็ได้ แล้วก็ไปใส่ใน tracking ของ Kerry มันก็จะบอกว่า ดูหน่อยครับพอเราใส่ไปใน tracking มันก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมาครับ ว่า Kerry เข้ารับพัสดุแล้วอยู่อะไรก็ว่าไป นะครับส่งตัวเนี้ยให้กับ ผู้รับสินค้าปลายทางให้เขาเอา tracking number นี้ไปใส่เพื่อเช็คสถานะสินค้าของเขาว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วว่าอยู่ระหว่างขนส่งกำลังจัดส่งพัสดุหรือจัดส่งสำเร็จแล้ว เป็นเครื่องยืนยันว่าเราได้จัดส่งสินค้าแล้วจริงๆนะครับแค่นี้เนาะก็ขอจบการรีวิว การส่ง การเรียกรถเข้ารับสินค้า แบบหลายรายการจาก KEX หรือเคอรี่เก่าแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ